เขาต้องเดินกันแบบนี้ครับ ผมจะบอกให้เลยคนที่ฟังธรรมะผมอะ หลายคนจากคนโง่ๆโลกโลกเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยวันๆไปแต่ตามความคิดไปทำบุญตรงนู้นตรงนี้เขาฟังผมเขาฟังจนเขาเกิดสภาวะขึ้นมา รู้ความคิด รู้อารมณ์ รู้แล้ววางไม่ไปตามมันจนเขาเกิดกระบวนการตื่นรู้ขึ้นมาแยกกายแยกแยกธาตุแยกขันธ์ออกกายกับใจนี่คนละเรื่องเลยเขาจะเห็น กายเคลื่อนไหวเลยคิดอะไรก็เห็นหมดเลยแล้วเขาวาง เห็นไหมมันคิดไม่ได้เลยมันไปปรุงเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องนู่นเรื่องนี้ไม่ได้เขารู้ทันหมดสติตั้งมั่นขึ้นมาตื่นรู้ เห็นไหมฟังธรรมะอย่างเดียวไม่ต้องไปปฏิบัติไม่ต้องวิ่งไปตรงไหนนะทีนี้ผมก็จะมาต่อเนื่องเรื่อง บทที่สองก็คือ การรู้เห็นความคิด แล้วก็ละมัน อ่าการรู้ความคิดการเห็นความคิดการเห็นความรู้สึกการ เห็น อ่าความอยากหรือรู้ความอยาก อ่านั่นแหละ <coughs> ก็คือ บทแรกที่ผมเกริ่นไป อ่า มันเป็นเกี่ยวกับภาษาสมมุติ ที่นักปฏิบัติทั้งหลายเนี่ย นักแสวงหาธรรมะเนี่ยไม่เข้าใจมัน ไม่เข้าใจตรงนี้ก่อนและพยายามที่จะ ไปทำตามสมมุติอ่ะ เหนื่อยฮะไปทำตามภาษาที่เขาบอกเขาบอกว่านี่ธรรมะนี่นั่งสมาธิเป็นภาษาขึ้นมาแล้ว สมมุติขึ้นมาว่าถ้าเธอนั่งอย่างนี้แล้วเธอจะเป็นเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา อ่าแล้วเราก็เขาเข้าใจไปตามแบบนั้นนึกออกไหมฮะ คือเราหลง อ่าเมื่อเขาพูดเรื่องภาษาเรื่องสมมุติเราก็คิด ไปเชื่อมัน แล้วเราก็หลงอ่าพอเขาบอกว่า อ่านี่เธอทำบุญตรงนี้เพื่อสร้างบารมีเราก็คิด หลงไปเชื่อมัน นั่นแหละ มันก็แค่อุปโลกเป็นสมมุติภาษาเราจึง มันเป็นของเก่าไงที่เราวางมันไม่ได้เมื่อเราวางมันไม่ได้เพราะเราถูกความคิดส่งออกไปไง อ่า พอมา มาถึงตรงนี้ผมก็จะมาเล่าบทที่สองก็คือเห็นความคิด ในขณะที่เราคิดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าเรื่องถูกเรื่องทุกข์เรื่องการปฏิบัติธรรม เรื่องกิเลสเรื่องอะไรเนี่ย เราคิดทั้งนั้นเลยฮะ แต่เราไม่เคยเห็นความคิด อ่ะ นี่ คุณฟังผมอยู่เนี่ยคุณกำลังคิดเรื่องอื่นอยู่ใช่ไหมหรือว่าคิด คิดในเรื่องของผม <laughs> นั่นแหละถ้าคุณเห็นมันได้แล้วคุณรู้ว่าคุณคิด ในขณะนี้ มันก็จะเฉยนี่ไงฮะ ในขณะที่คุณรู้ว่าคุณคิด ความคิดจะหายไป อืม แล้วมันก็จะเฉยๆของมัน อ่า มันไม่มีอารมณ์อะไร ในตรงนั้นน่ะ มันเฉยเป็นสภาวะที่เฉย แล้วมันก็คิดอีก มันจะหาเรื่องไอ้ความคิดเนี่ย มันจะหาเรื่องสร้างไง สร้างภพชาติ สร้างชาติ อ่ะ พูดง่ายๆ ความคิดนี่สังขารเนี่ยมันจะสร้างชาติ สร้างให้เราหลงออกไปเกิดไปตาย นึกออกไหมครับ ไปอดีตอนาคต ไปตามความคิดของเรานั่นแหละ ที่มันสร้างไง มันจะลึก มันจะปรุง แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้ปุ๊บ รู้ว่ามันคิดปั๊บ ไอ้ตัวปรุง มันจะถูกตัดลงไป ก็คือมันเกิดไปถึงตรงนั้น เมื่อเรารู้ทันปุ๊บ สติรู้ทันปั๊บ มันจะตายลง มันจะดับลง นั่นแหละที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าการเกิดดับ อ่า เมื่อมันดับลง มันเรารู้ว่าพอเราคิดปุ๊บ เรารู้ปั๊บ ความคิดหยุดลงเราเฉย นึกออกไหมฮะ นั่นคือฐาน คือฐานของสมาธิของปัญญาของผู้รู้ ของความรู้สึกตัวของสติ อ่ะ พูดง่ายๆ มันอยู่ภายใน ในขณะที่ไม่คิด ที่หยุดคิด เมื่อเรารู้ปุ๊บ ความคิดหายไป เราจะเห็นมันเฉย อาการเฉยๆ ไม่มีความคิดในขณะนั้น นั่นแหละ เขาเรียกว่าฐาน เรียกว่าบ้าน อ่า ต่อให้คุณคิดไปอะไรแล้วคุณหลงตามมันหมดแหละ คุณไม่เคยเห็นว่าคุณคิด คุณไม่เคยรู้ว่าคุณคิด เมื่อไหร่คุณรู้ปุ๊บ มันจะหยุดลง การปรุงแต่งไม่เกิดสังขารไม่ปรุง เห็นไหมครับ ธรรมะมันเป็นเรื่องง่ายๆ เพราะฉะนั้นต้องฟังผมให้เข้าใจฮะ อืม วันๆคุณมีแต่คิด คุณไม่เคยเห็นฐานเห็นบ้านของคุณไง ไม่เคยรู้เลยไง ไม่เคยรู้ว่ามันคิด เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันไม่มีใครสอนคุณแบบนี้ ถ้ามันมีคนสอนคุณแบบนี้เนี่ย คุณจะเกิดสภาวะธรรมครับ คุณไม่ต้องสร้างนั่งสมาธิครับ คุณจะได้ผู้รู้มา นึกออกไหมฮะ คุณจะเห็นการปรุงแต่งของความคิด คุณจะรู้ทันความคิด คุณจะรู้ทันอารมณ์ มันเป็นธรรมชาติของมันเลย ผมถึงสอนแบบนี้ไง ถ้าไปสอนแบบอื่นเนี่ยหลงหมดเลย ผมถึงสอนให้เห็นความคิด ให้รู้ความคิดก่อน เพราะมันหลังหลงตามความคิดไง ถ้ามันรู้ว่าคิดปุ๊บเนี่ยมันสงบปั๊บเลย ไอ้ที่เฉยๆนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็คิดอีก อ่า เมื่อคิด เมื่อมันคิดอีกเราก็รู้ได้อีกเหมือนกัน ถูกไหม อ่า เราก็รู้ความคิดได้อีก อ่า เมื่อมึงคิดได้กูก็รู้ได้ อ่า ใครจะแน่กว่ากัน เท่านั้นเอง เห็นไหมล่ะ เรื่องมันง่ายๆ ถ้าเราเข้าใจอ่ะ ความคิดทั้งหลายมันเราหลงทั้งนั้นแหละ คนบนโลกใบนี้มันหลง ทางโลกมันก็หลงหนัก ทางธรรมมันก็หลงหนัก เห็นไหม หลงไปแสวงหาหลงไปแห่กันนั่งสมาธิตรงนู้นตรงนี้